ในเรื่องของ คณะทำงานหรือกองที่จะต้องประสานงานกันนะครับ ใน โอกาสข้างหน้านะครับเราก็มี มี โอกาสที่ก็ในระดับผู้บริหารนะครับไม่ว่าจะเป็นปลัดหรือรองปลัดกำกับนะครับหรือ
การประสานงานของแต่ละกองนะครับ ตอนนี้ข้อมูลก็เกือบประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ที่
เดียวนะครับ แล้ว มาตั้งด้วยจำนวนที่เอามาทำข้อบัญญัตินำทำ
หนึ่งร้อย เขายังให้เอาโครงการที่เราไปขอเงินอุดหนุนเฉพาะกิจอะ
ใช่มันก็ต้องอยู่ในแผน
ที่เราไปขอเงินบี บี แอล
ย่อยนะครับเราจะไม่เอามานำเสนอให้ในที่ ท่านนายกสั่งการมาแล้วว่าท่านจะขอ มัดเงินให้ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของในเรื่องของเนื้องานของ ของเราเนี่ยนะครับให้สอดคล้องนโยบายผู้บริหารแต่ในเรื่องของการรายงานข้อมูลนู่นข้อมูลนี่เนี่ยนะครับประเด็นที่จะเป็นการแก้ไขก็ให้ท่านสั่งการนะครับก็อยากจะให้ทางกองที่มีส่วนรับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับก็ในการ ปรับสอบนะครับเพราะฉะนั้นก็ ใครที่ได้ไป